สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิงจะมารีวิวไฟฉาย Olight Warrior 3s Copper Element Edition ตัวนี้นะคะ ซึ่งในเซต Element Edition นี้นะคะ จะมี 5 ตัวค่ะ แต่ละตัวเนี่ยจะออกแบบตามธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่ง 4 ตัวนี้นะคะ เขาจะผลิตจากไทเทเนียม ตัวที่มิงได้มาเนี่ยจะเป็นธาตุที่ 5 ค่ะ ซึ่งผลิตมาจากทองแดง แต่ละตัวเนี่ยผลิตมาไม่เยอะนะคะ ขอให้กดซื้อให้ทันนะมาดูที่ราคากันก่อนเลยค่ะ ตัว Olight Warrior 3s Cu Limited Edition ตัวนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 4,760 บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทาง Olight เนี่ยจัดโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ลดราคามาถึง 32% เลย เหลือแค่ 3,236 บาท 80 สตางค์เท่านั้นเอง แต่ว่าจะคุ้มกว่านี้นะคะ ถ้าเราเลือกซื้อจับคู่กับสินค้าตัวอื่น หรือว่าซื้อเป็นชุดสุดคุ้มค่ะ ราคาก็จะลดลงไปอีกเยอะเลยค่ะ และก็เขายังมีโปรโมชั่นอื่นๆ มาลดอีกเยอะเลยนะคะสามารถคลิกลิงก์ที่มิ้งลงไว้ให้ใต้คลิปนี้เข้าไปดูโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมได้เลยค่ะ และทาง Olight นะคะ เขายังนำไฟฉายรุ่น i3E สีดำเนี่ยมาขายเพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นเอง ลองเข้าไปซื้อดูนะคะ ถูกมากโปรโมชั่นเนี่ยจะเริ่มวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ค่ะ เวลา 2 ทุ่ม สิ้นสุดโปรนะคะ วันที่ 30 กรกฎาคมค่ะ เวลา 10 โมงเช้า แต่สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยไม่ทันช่วงโปรโมชั่น หรือว่าสนใจสินค้าตัวอื่นๆของ Olight ที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะคะ สามารถใส่รหัสส่วนลด Minky ค่ะ เพื่อรับส่วนลดพิเศษ 12% ในการซื้อสินค้าของ Olight ได้เลยค่ะ ส่วนลดนี้นะคะไม่สามารถใช้ได้กับสินค้าที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ยมิ้งจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ตัวไฟฉาย Olight Warrior 3s Cu นะคะ จะถูกแพ็คมาในกล่องแบบนี้ค่ะ ซึ่งกล่องเนี่ยจะใหญ่พิเศษกว่าตัวปกติที่ขายอยู่นะคะ ด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีบอกสัญลักษณ์ดินน้ำลมไฟเอาไว้ด้วย ด้านข้างก็จะมีชื่อรุ่นค่ะ เขียนอยู่นะ ส่วนด้านหลังกล่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะคะเปิดกล่องขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นแผ่นสีเหลืองที่จะบอกเราว่าต้องฉีกซองพลาสติกออกก่อน แล้วก็มีข้อมูลต่างๆนะคะ อย่าลืมอ่านกันด้วยนะ พอเอาแผ่นสีเหลืองออกนะคะ เราก็จะเห็นตัวไฟฉายที่ซีลสูญญากาศอยู่ในซองพลาสติกแบบนี้ค่ะ ที่ว่าต้องซีลสูญญากาศเนี่ยเพราะว่าเขาเปลี่ยนสีได้ไวมากเลยนะคะ เมื่อเจอกับอากาศสีจะหมองขึ้นค่ะ แล้วก็ดำขึ้น แต่ด้วยความที่เขาเป็นทองแดงนะคะ ความหมองเนี่ยก็จะทำให้สวยไปอีกแบบนึง ซึ่งบางคนก็ชอบงานแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดูคลาสสิกดี สำหรับส่วนตัวนะคะ มิงชอบค่ะ และก็จะมีกล่องเก็บอุปกรณ์มาให้ค่ะ มาดูในกล่องนะคะ จะมีซองไฟฉายไนลอนสีดำแบบนี้อยู่ค่ะ ด้านในก็จะมีสายชาร์จแบบหัวแม่เหล็ก MCC3 นะคะ ซึ่งชาร์จได้สูงสุดถึง 2 แอมป์ อีกด้านค่ะจะเป็น USB แล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ คู่มือเนี่ยจะอยู่ด้านล่างสุดของกล่องเลยค่ะ มีวิธีการใช้เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะ สามารถอ่านวิธีใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเคสซองไฟฉายนะคะ ของรุ่น Warrior 3s Cu ค่ะ รายละเอียดตัวเคสเนี่ยก็จะเหมือน Warrior 3S เลยค่ะ มาดูกันที่ตัวไฟฉายค่ะ ก็ฉีกพลาสติกออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะทำเป็นร่องสำหรับฉีกเอาไว้ให้นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีซองกันชื้นมาให้ด้วย ความรู้สึกแรกนะคะ จับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยแข็งแรงมากค่ะ น้ำหนักเนี่ยจะมากกว่าตัวปกติเนี่ยพอสมควรเลยนะคะ มิ้งว่าน่าจะมากกว่า 2 เท่าเลยนะ ถ้าสังเกตดูนะคะเขาว่าทำลูกเล่นบนทองแดงมาด้วยนะคะ นิดๆมิ้งไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นละเอียดหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนมีความดิบๆขัดๆ สวยมากนะคะ มิงว่า Olight เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะสำหรับตัวคลิปหนีบนะคะ ก็เป็นสีดำค่ะ เข้ากับทองแดงได้ดีเลย ดูไม่ขัดตาดีนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบตัวคลิปเนี่ยก็สามารถถอดออกได้นะ มีการพิมพ์ชื่อรุ่นค่ะ แล้วก็ serial number ตรงนี้นะคะ ของมิงเนี่ยเป็นตัวที่ 218 ค่ะ ตัวฟอนต์เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูนะคะ เขาจะพิมพ์สวยมากค่ะ สียังไม่ได้โดดออกมานะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวอักษรที่พ่นพิมพ์บนกล่องเหล็กอะค่ะ ถ้าดูตรงนี้นะคะ เขาจะพิมพ์เลข 5 เอาไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ตัวไฟฉายเนี่ยจะขนาดเดียวกันเป๊ะกับตัว Warrior 3s เลยค่ะ มิงอาจจะเทียบให้ดูนะ เห็นไหมคะว่าเท่ากันเลย ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 139 มิลลิเมตรค่ะ ขนาดบริเวณหัวไฟฉายเนี่ยจะอยู่ที่ 29.5 มิลลิเมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ บริเวณลำตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 26.2 มิลลิเมตรค่ะ สำหรับน้ำหนักนะคะ มิงก็ไม่แน่ใจนะ มิงต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าหนักกว่าตัว Warrior 3S แน่นอนค่ะ หนักกว่าเยอะพอสมควรนะ และสามารถกันกระแทกได้ที่ 1.5 เมตรเหมือนกันค่ะ ความสามารถในการกันน้ำนะคะ ก็ IPX8 เหมือนกันค่ะ ตัวปุ่มกดนะคะก็เหมือนกับตัว Warrior 3s ค่ะ แต่ว่าต่างกันตรงสีนะคะ ตัวทองแดงเนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงปุ่มกดเขาจะเป็นสีดำค่ะ ตรงหัว bezel นะคะ ก็จะเป็น stainless steel สีดำเหมือนกัน ตัวสวิตช์เนี่ยจะมีไฟบอกสถานะความจุแบต แล้วก็ไฟบอกระดับความสว่างของแสงไฟฉายเหมือนกันด้วยนะคะ จะมีฝั่งละ 4 ระดับค่ะ แสงเทอร์โบนะคะ ก็จะแสดงอยู่ที่แสงระดับ 4 ค่ะ ส่วน Moon แล้วก็ Low นะคะ จะแสดงโชว์ที่ระดับที่ 1 สำหรับแบตก็เหมือนกันนะคะ แบตเหลือน้อยลงเนี่ย ไฟแสดงก็จะลดลงค่ะ ส่วนสวิตช์หางนะคะ เขาจะมีการต่างกันเล็กน้อยค่ะ ตัว Warrior 3s เนี่ยจะมีเหมือนจุดเงาๆตรงกลางนะคะ แต่ว่าตัวทองแดงตัว Limited อันนี้ค่ะ ไม่มีนะคะ แต่ว่าตั้งแบบนี้ได้เหมือนกันทั้ง 2 ตัวค่ะ ส่วนตรงเลนส์เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ เป็น TIR เลนส์เหมือนเดิม แล้วก็มี proximity sensor หรือว่าเซ็นเซอร์ปรับลดแสงเหมือนกันด้วยนะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ด้านใน เปิดฝาท้ายออกมาเนี่ย แล้วก็ต้องเอาแผ่นสีเหลืองที่ปิดขั้วแบตออกด้วยนะคะ ตัวแบตเนี่ยจะเป็นรหัส 21700 เหมือนตัว Warrior 3s ค่ะ ให้ความจุมาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ 3.6 โวลต์ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นแบตคุณภาพของ Olight เองนะคะ เรามาลองเทียบแสงกันดูค่ะ แสงสีขาวนวลเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ได้ต่างกันเลย สว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2,300 ลูเมนส์ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ ดินน้ำลมไฟเนี่ยจะสว่างสูงสุดอยู่ที่ 850 ลูเมนส์ค่ะ ตัว copper ที่มิ้งถืออยู่หรือว่าตัวทองแดงตัวนี้นะคะ จะส่องไกลสูงสุดอยู่ที่ 300 เมตรค่ะ ส่วนตัวดินน้ำลมไฟเนี่ยที่เป็นไทเทเนียมนะคะ เขาจะส่องได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 260 เมตรค่ะ ก็จะต่างกันเล็กน้อยเนอะกดเปิดไฟฉายนะคะ ไฟก็จะติดขึ้นมาค่ะ กดค้างไว้แสงก็จะวนไล่ระดับไปแบบนี้นะคะ เปิดปิดนะคะ เขาอะจำค่าแสงได้นะ แต่ว่าเขาจะจำได้แค่ถึงแสง high เท่านั้นนะแสงเทอร์โบเนี่ยก็จะกด 2 ครั้งติดกันเร็วๆค่ะ strobe เนี่ยก็จะกด 3 ครั้งนะคะ ติดกันเร็วๆแบบนี้ค่ะ ตัวสวิตช์หางนะคะ ก็กดเหมือนกันค่ะกับตัว Warrior 3S นะคะ กดครึ่งหนึ่งค่ะเป็น medium นะ ถ้าเรากดลึกสุดค่ะ ก็จะเป็นแสงเทอร์โบขึ้นมา การล็อกปุ่มกดนะคะ ก็กดค้างไว้จนไฟ moon ติดขึ้นมาแล้วก็ดับลงค่ะ ไฟสีแดงเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราล็อกปุ่มกดแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะปลดล็อกเนี่ยก็กดปุ่มค้างไว้ค่ะ จนไฟเนี่ยติดขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ ใช้ง่ายดีค่ะ วิธีการใช้ไฟฉายนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถไปดูรีวิวเต็มๆได้นะคะ ในคลิปที่มิ้งรีวิว Warrior 3S ไว้นะคะ มิ้งสอนใช้ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็รีวิวนะคะ เอาจริงๆ คือละเอียดกว่านี้นะ เดี๋ยวมิ้งจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบเต็มๆนะคะ ก็ดูในรีวิว Warrior 3S ค่ะ เพราะว่าวิธีการใช้นี่เหมือนกันเด๊ะๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทดสอบแสงนอกสถานที่ให้ดูคร่าวๆนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะมิ้งอยู่นอกสถานที่นะคะ มิ้งจะมาลองไฟนะคะ ตัว Warrior 3S นะคะ ที่เป็นตัว Limited ให้ดูนะคะว่าแสงของเขาในแต่ละโหมดเนี่ยจะสว่างประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่คือแสงเทอร์โบนะคะ จะเห็นรายละเอียดแล้วก็ไปได้ลึกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วดูนะมิ้งจะปิดไฟนะคะ จะได้รู้นะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ ฉายไฟออกไปเนี่ยมันจะมืดแค่ไหนนะคะ มืดแบบนี้นะคะ อีกครั้งนะคะกับโหมดเทอร์โบนะคะ แสง moon ค่ะ นี่คือแสง moon นะคะ Low ค่ะ Medium ค่ะ นี่คือแสง medium นะคะ ต่อมานะคะ high ค่ะ Strobe ค่ะ
รายละเอียดต่างๆของรุ่นนี้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ย มิ้งใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ